ทุกคนบอกมันสิว่ามันจะไปไหนไม่ได้ มันต้องถูกเราเอาไปเก็บ ไม่งั้นมันไปต่อยไก่เราไหมเนี่ย เป็ดก็ยิ่งชอบเดินเที่ยวกลางคืนอยู่ อุ้ย เอ็งอย่าไปสิ ทุกคน ในคลิปอะมันดูตัวเล็กนะ แต่ความจริงตัวใหญ่มากเลย เราไม่อยากจะเทียบกับมือเรา เพราะเดี๋ยวมันโดน ต่อย อันเนี้ย ตัวมันอ้วนสองนิ้วได้มั้ง เกือบสองนิ้วเลยแหละ ใหญ่กว่านิ้วโป้งตั้งเยอะเลย อึ๊บ เดี๋ยวพ่อบอกช้าๆทำไมไม่กลับบ้าน กำลังจัดการกับแมงป่องอยู่ ไม่รู้จะจัดการยังไงดีเลย อุ้ย กลัว อุ้ย อืม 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 มันเอา มันเอาหางมันดันด้วย ทุกคนวิธีจับแมงป่องจับยังไงจับที่หางเหรอ อันนี้เราไม่ได้กดนะ แต่ว่าเขี้ยวมันใหญ่เขี้ยวมันเลยติดดู มันเลยดึงเขี้ยวเข้าออกมาไม่ได้ ทุกคนแล้วเราจะเอามันไปปล่อยที่ไหนอะ ไม่รู้จะปล่อยมันที่ไหนดีเลยเนี่ย แล้วข้าจะเอาเองไปปล่อยที่ไหนล่ะฮะ ปล่อยที่ไหนเองก็กลับมาอยู่ดีใช่ไหม ก่อนจะเอาไปปล่อยข้ายังหาวิธีเอาเองเอาเองไปไม่ได้เลยเนี่ย จะเอายังไงให้เอาเองไปได้ฮะ หน่อย